กระดาษไปไหนเนี่ย คนทำงานสมัยนี้นะคะ บอกเลยว่าบางทีมันเกิดไอเดียแบบปุบปับไง พอปุบปับปุ๊บก็ต้องรีบจด เพราะว่าพอจดช้าปุ๊บลืม บางคนบอกว่าโอ๊ยแก้ปัญหาง่ายๆ ก็พกแท็บเล็ตเอาไว้สิวางไว้ใกล้มือเลยนะ พอไอเดียมาปุ๊บก็จดใส่แท็บเล็ตแต่ลองคิดดูสิคะกับการที่เราจะต้องพกทั้งโน้ตบุ๊กแท็บเล็ตมือถือพกหลายอย่างอะบางทีมันก็ลำบากนะ หนักค่ะ วันนี้นะคะผึ้งก็เลยมาพร้อมกับตัวเลือกที่จะตอบโจทย์คุณอย่าง Lenovo ThinkBook Plus ตัวนี้ รับรองตัวเดียวจบ ตอนนี้นะคะก็มาพูดถึงรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนค่ะ ตัวเครื่องนะคะทำมาจากอลูมิเนียมผสมไฟเบอร์กลาสบอกได้เลยว่าแข็งแรงทนทาน แล้วก็เนี่ยค่ะ ตรงบานพับออกแบบมาดีมากๆเลยนะคะ สามารถเปิดปิดได้มากกว่า 100,000 ครั้ง และที่โดดเด่นที่สุดนะคะ ก็ไม่พ้นหน้าจอหลังค่ะ ที่เป็น e-ink ขนาด 10.8 นิ้วตัวนี้ มาพร้อมกับ Lenovo Precision Pen ด้วย เจ๋งขนาดไหนเดี๋ยวเพิ่งมาเล่าให้ฟังค่ะ เวลาที่เราจะมีโน้ตบุ๊กสักเครื่อง เรื่องน้ำหนักก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะ มาดูกันดีกว่าว่า Lenovo ThinkBook Plus ตัวนี้มีน้ำหนักเท่าไหร่ ประมาณ 1.4 กิโลค่ะ บางคนบอกว่าอู้ก็ต้องพกอะแดปเตอร์ด้วยหรือเปล่า พกอะแดปเตอร์ไปด้วย ก็จะหนักอยู่ที่ประมาณ 1.7 กิโล ก็เรียกได้ว่าพกไปไหนมาไหนสะดวกเลยล่ะค่ะ ส่วนทางด้านหน้าจอหลักนะคะ มีขนาด 13.3 นิ้ว ความละเอียด Full HD 1080p มีค่าความสว่างหน้าจออยู่ที่ 300 nits นะคะ ส่วนพอร์ตรอบตัวเครื่องค่ะ เริ่มจากทางซ้ายก็คือพอร์ต HDMI 1.4B ถัดมาก็คือพอร์ต USB-C ซึ่งเป็น Display Port แล้วก็พอร์ตสำหรับชาร์จไฟในตัวค่ะ ต่อมานะคะก็คือพอร์ต 3.5 มิลลิเมตรสำหรับหูฟังและไมค์แยก ส่วนทางขวาก็จะมีพอร์ต USB A 3.0 ให้ 2 ตัวค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือปุ่มเปิดปิดเครื่องค่ะ ที่เราสามารถสแกนลายนิ้วมือนะคะ เพื่อปลดล็อกหน้าจอผ่าน Windows Hello ได้ด้วย สะดวกและก็รวดเร็วมาก ๆ เลยล่ะค่ะ Lenovo ThinkBook Plus ตัวนี้นะคะ ก็บอกเลยว่าจริง ๆ เราก็แทบไม่ต้องพกอะแดปเตอร์ไปไหนเลยค่ะ เพราะว่าสามารถใช้งานได้ต่อเนื่อง 8-10 ชั่วโมงนะคะ ส่วนใครบอกว่าอ้าวแล้วถ้าอยากจะพกอะแดปเตอร์ไปด้วยเพื่อความอุ่นใจนะคะ เขามีโหมด Rapid Charge ค่ะ สามารถชาร์จนะคะจาก 0%ถึง 80%ได้ภายใน 30 นาที เร็วมากเลยล่ะค่ะ เพราะ Lenovo ThinkBook Plus นะคะ เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานสูงขึ้น พร้อมทั้งลดการใช้พลังงานลงอย่างมาก โดยทำงานร่วมกับ Intel Optane ที่ติดตั้งมาในเครื่อง ซึ่งเป็นหน่วยความจำพิเศษที่จะทำการดึงเอาไฟล์เอกสารหรือรูปภาพต่างๆ มาเก็บเป็นบัฟเฟอร์ไว้ เพื่อให้ CPU สามารถเรียกใช้งานได้อย่างรวดเร็ว ช่วยให้เรานะคะสามารถทำงานได้อย่างลื่นไหล ไม่มีสะดุดเลยล่ะค่ะ รุ่นที่เพิ่งใช้ตัวนี้นะคะเป็น CPU Intel Core i5 Intel Optane 16 GB RAM 8 ค่ะ มาพร้อมกับหน่วยเก็บข้อมูลนะคะ SSD 256 GB ค่ะ มาดูผลทดสอบประสิทธิภาพกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มตั้งแต่การทดสอบประสิทธิภาพโดยรวมผ่านโปรแกรม PC Mark 10 ก็ได้ผลคะแนนโดยรวมอยู่ที่ 3,576 คะแนน โดยมีความโดดเด่นนะคะในด้านการทำงานรูปแบบเอกสาร และการใช้งานทั่วไปค่ะ ส่วนการทดสอบด้านกราฟิกนะคะผ่านโปรแกรม 3D Mark ในโหมด Night Rate ที่ใช้สำหรับทดสอบคอมพิวเตอร์ทั่วไป ก็ได้คะแนนออกมาที่ 4,260 คะแนนค่ะ และสำหรับการทดสอบประสิทธิภาพของหน่วยบันทึกข้อมูล SSD ผ่านโปรแกรม Crystal Disk Mark นั้นได้ความเร็วในการอ่านที่ 3,292 เมกะไบต์ต่อวินาที และความเร็วในการเขียนนะคะอยู่ที่ 2,949 เมกะไบต์ต่อวินาที ซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวค่ะ จากที่เพิ่งลองใช้งานทั่วไปนะคะ ก็บอกได้เลยว่าค่อนข้างลื่นไหลค่ะ ไม่ว่าจะเปิดเว็บไซต์หรือทำงานเอกสารต่างๆนะคะ ผ่าน Word Excel PowerPoint ไม่มีอาการหน่วงเลยละค่ะใช้ดีจังเลยอะ
เรื่องดีไซน์ใหม่ Lenovo ก็เลยเอาความต้องการของคนทำงานยุคใหม่นี้นะครับ มาพัฒนาแต่
ส่วนใครนะคะที่อยากจะดูหนังฟังเพลง Lenovo ThinkBook Plus ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับลำโพง Harman Kardon ค่ะ รับรองว่าให้เสียงดีมากๆ ตอบโจทย์คุณแน่นอนค่ะ ส่วนเรื่องของกล้องหน้านะคะ เพิ่งจะมาทดสอบโดยใช้โปรแกรม Camera ที่มาพร้อมกับเครื่องค่ะ ก็เปิดขึ้นมาแล้วนะคะ รูปภาพก็คมชัดดีนะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะมาลองถ่ายเป็นวิดีโอดีกว่า เพื่อที่จะทดสอบประสิทธิภาพของเสียงเขาดูค่ะ เป็นยังไงคะ ชัดไหมคะ เสียงชัดไหมคะ ภาพก็ชัดนะคะ สุดยอดเลยค่ะ ก็เรียกได้ว่าทั้งภาพแล้วก็เสียงคมชัดมากเลยนะคะ ก็ตอบโจทย์เนาะสำหรับการ work from home นะคะ ที่เน้นการประชุมออนไลน์ค่ะ พูดถึงการประชุมออนไลน์แล้ว Lenovo ThinkBook Plus ออกแบบมารองรับโปรแกรม Skype โดยเฉพาะ ซึ่งเขานะคะมีปุ่มพิเศษที่เรียกว่า Skype Hotkey X ซึ่งสามารถกดรับสายวางสายทันทีสำหรับโปรแกรม Skype ได้อีกด้วยค่ะ แถมไมค์ที่ติดมาพร้อมกับเครื่องนี้นะคะ ยังได้รับการรับรองจาก Skype ด้วยว่าเสียงชัดแจ๋ว และมาถึงจุดเด่นของ Lenovo ThinkBook Plus ตัวนี้นะคะ ซึ่งด้านหลังค่ะ เขาจะเป็นหน้าจอ e-ink ขาวดำแบบนี้นะคะ ซึ่งหน้าจอเนี่ยก็จะติดขึ้นมาทันที ที่เราพับหน้าจอลงมาโดยที่ไม่ต้องปิดเครื่องนะ สามารถใช้งานได้เลยค่ะ ทั้งแบบพับหน้าจอไว้แบบนี้ หรือว่าใครบอกว่าอยากจะจดแบบทั้งที่เปิดหน้าจอเอาไว้อะค่ะ ได้ไหม จดแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเพิ่งว่าพับแล้วจดอะสะดวกกว่าค่ะ เรามาดูกันนะคะที่หน้าจอนี้เราจะเห็น 3 ปุ่มหลักทางขวาล่าง และปุ่มเล็กๆด้านบนค่ะ ปุ่มแรกนะคะก็คือหน้า Calendar สำหรับแสดงว่าวันนี้เรามีนัดอะไรบ้าง ถัดมาค่ะ คือปุ่มสำหรับแสดงอีเมลที่เข้ามา ก็น่าจะตอบโจทย์คนที่ไม่ชอบเปิดโปรแกรม Outlook ทิ้งไว้ เพราะว่าเราเนี่ยสามารถอ่านผ่านตรงนี้ได้เลย และถัดมานะคะก็คือรูปตรงนี้ค่ะ เป็นรูปดินสอแน่นอนว่าหมายถึงการจดนะคะ พอเราเกิดไอเดียปิ๊งขึ้นมา เราพับหน้าจอค่ะ แล้วก็จดไอเดียที่มีนะคะ ลงไปได้เลย สะดวกแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยอะค่ะ เราสามารถปรับรูปแบบหน้าตาได้ทั้งแบบกระดาษขาวแบบ To Do List หรือจะเป็นแบบมีเส้นก็ทำได้อย่างอิสระเลยล่ะค่ะ และหลังจากที่จดเสร็จแล้ว ถ้าเราอยากบันทึกไว้บนเครื่องก็ทำได้ง่ายๆค่ะ แค่กดไปที่จุดไข่ปลาด้านบน แล้วเลือกว่า Save ไปที่ Desktop แค่นี้ไฟล์ที่เราจดบันทึกเอาไว้ก็จะมาอยู่ที่หน้าจอแล้ว หรือจะทำการ sync เข้ากับ OneNote ก็สะดวกมาก นอกจากนี้นะคะยังสามารถ Copy ข้อความที่เราเขียนออกมาเป็นตัวหนังสือได้ด้วยนะ ซึ่งปัจจุบันค่ะ รองรับเฉพาะภาษาอังกฤษค่ะ ส่วนปุ่มสุดท้ายนะคะก็คือการตั้งค่าต่างๆของหน้าจอ e-ink ซึ่งหลายๆคนก็คงจะเบื่อหน้าจอดำๆแบบนี้ค่ะ เราสามารถนำภาพอะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นไฟล์ JPEG มาติดตั้งเป็น background ของจอได้ทั้งรูปแบบภาพเดี่ยว หรือจะเลือกมาทั้งโฟลเดอร์ให้หมุนวนไปเรื่อยๆ ก็ทำได้เช่นกัน รวมไปถึงนะคะการตั้งค่าอื่นๆของจอก็อยู่ตรงนี้ทั้งหมดค่ะ ส่วนรูปหนังสือตรงนี้นะคะ แน่นอนว่าเป็นรูปของ PDF ค่ะ ถ้าเรามีไฟล์ PDF อยู่ในเครื่องนะคะ เราสามารถเปิดขึ้นมาแล้วก็อ่านผ่านหน้าจอตรงนี้ได้เลย แล้วก็สามารถโน้ตเข้าไปได้ด้วยนะคะ สมมุติว่าเรามีอะไรที่อยากจะแก้สักนิดหน่อย เราก็เขียนเข้าไปได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะสะดวกมากๆเลยสำหรับงานตรวจเอกสารค่ะ ทดสอบประสิทธิภาพกันมาแล้วนะคะ ตอนนี้มาถึงเรื่องของจุดสังเกตกันดีกว่าค่ะ Lenovo ThinkBook Plus ตัวนี้นะคะ ไม่เหมาะกับการทำกราฟิกหนักๆ เพราะว่าเขาไม่มีการ์ดจอแยก อีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือเรื่องของปากกาตัวนี้ ที่ถึงแม้ว่าจะติดแน่นหนึบแบบนี้นะคะ โอกาสหล่นหายก็ยังมีอยู่ ถ้าจะพกพาไปไหนมาไหน เพิ่งแนะนำว่าใส่ซองที่เขาแถมมาให้ ดีกว่าค่ะ ปิดท้ายนะคะด้วยราคาของ Lenovo ThinkBook Plus ตัวนี้นะคะ ที่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 42,190 บาทค่ะ เป็นสเปคที่เพิ่งใช้อยู่ตรงนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับ Precision Pen ค่ะ แล้วก็ซองใส่เครื่องแบบนี้ประกัน 1 ปีนะคะ สามารถซื้อเพิ่มได้ด้วยนะคะ เป็นประกันแบบ On-Site Service 3 ปีค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้าน IT ชั้นนำค่ะ หรือว่าตัวแทนจำหน่าย Lenovo ทั่วประเทศ และที่สำคัญนะคะ ตอนนี้ที่ www.lenovo.com/th ค่ะกำลังมีโปรโมชั่นนะคะ ลดราคาเหลือ 35,171 บาทค่ะ ถ้าสนใจก็ไปซื้อกันได้เลยนะคะ อย่างเงี้ยเหรอ
ถ้าไม่ถามก็ถามเจ๊
<laughs>